เอ้ยเอ้ยตรงมีอะไรจะบอก
คือเมื่อกี้ครับ ผมเห็นพ่อถ่ายรายการใช่ไหมครับ
ครับ
รอบก่อนเนี่ย ผมต่อยมวยกับพ่อเนี่ยผมแพ้
<laughs>
โอ้โหหัวเราะด้วย ผมเนี่ย
มันแน่นอนอยู่แล้ว
ไปหาอาจารย์มาแก้มือครับ
ยังอยากจะแก้อยู่เลยวะ
แก้เลยครับ โอ้โห แบบของแบบนี้เนี่ย มันไม่ได้ มันไม่ได้พ่อ
ใครอาจารย์อยู่ไหนอาจารย์
นี่ครับ นี่
ไหน
นี่
จะจัดให้ เราต้องแก้ทาง
<laughs> ไอ้ต้อง
เราต้องแก้ทางมวยใช่ไหม
ได้ครับ
พอเรามาทางนี้ เดี๋ยวเราจะปักทางนี้ รับรอง ชนะแน่นอน เชื่อใจอาจารย์
โอ้โห
เชื่อ
โอ้ครับ มา
ตัดให้
ไอ้ตรงมึงไม่ดูอายุพ่อเลย <laughs> เอาจะมาแก้มือเดี๋ยวให้บัวขาวสอนใช่ไหม
เอ้ย
นะครับ สามหนุ่มสามมุมนะครับ สีจะต่างกันนะครับ ตรงนี้จะขาวจั๊วะอันนี้จะมืดตึ๊บผมอยู่ตรงกลางพอดีเป๊ะนะครับไม่ได้โม้ <laughs>